กะหรี่แล้วผัดปลา นะคะ ไม่ตักไม่เป็นไร เอาอะไรจะเอาอะไร
เอาไข่แป้งค่ะ
มีสองตัวปลาเก๋าของ90 บาท นะคะได้ค่ะได้ นั่นมาที่มันน้อยนะ มันไม่มียายทุกทีจะไม่มาสิ เมื่อวานใส่ไว้ให้ยายมาเอาค่ะ จุดที่หนึ่ง มา
วันนี้หนูโอนนะ
ได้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 
เรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกสั่งอะไรไว้
อันนี้กุ้งนะกุ้งอ่ะกุ้ง กุ้งเอาออกเอากุ้งออกไม่ใช่
นี่ไม่ใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อย
อัน
แล้วก็ปูก๋วยเตี๋ยวปูถุงหนึ่งปลาหมึกสองตัว
10 บาท แล้วก็ปูถุงหนึ่งปลาหมึกสองตัวอะไรสมมติไป ข้าวราดอะไรนะคะ
สองหกนะ
ให้น้ำตาลใส่ให้ยายมารอขอบใจนะขอบใจมาก
แล้วก็ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่า10 บาทได้ มัสมั่นสะโพกข้าวเปล่า10นะ ค่ะขอบคุณค่ะ มันน้อยนะไว้เดี๋ยววันไหนมันเยอะแล้วติ๋มใส่ให้ นะ
เท่าไหร่คะ
น้ำพริก
50 170 260
อันนี้ 100 เอาหวานชิ้นหนึ่ง
ย่าเสร็จแล้วปูยายถุงนึง
ปลาหมึกกับสตอ
ยายปูอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ ปลาหมึกกับสตอ นะคะ อันนี้80 บาทแล้วก็หอยลายที่หนึ่งนะคะปลาหวานแผ่นหนึ่งได้เลย หอยลายที่ปลาหวานแผ่นหนึ่งนะปูที่หนึ่งที่มีอะไรคะ
90 50 กับ80 170
ค่ะ ค่ะ มีปลาหวานด้วยในปูของยาย กินอะไร
ยายปูอย่างเดียว
ปูกับพะโล้พะโล้กี่ใบ2 บาทราดข้าวใช่ไหมขอข้าวถ้วยหนึ่งสตอกับพะโล้
ขาดปูถุงนึง
ปูถุงหนึ่งนั่นได้
นี่ไง สองเป็นสอง
นั่นมานะสตอกับพะโล้
ปลาหวาน
นะ สตอกับพะโล้
อ๋อตัดหอยลายมาถุง
อันนี้สตอกับพะโล้ได้ อันนี้อันไหนปลาปูปลาหมึก ขอบใจมากแล้วไม่ใส่ถุงไหมล่ะ
เดี๋ยวว่า
ไปใส่ถุงสิ เอ้ยไปลำบากนะตัวเองขอบใจเว้ย อันนี้ แกง
ย่าปลาช่อนชิ้นเท่าไหร่ใส่ไว้ก็ได้
ปลาช่อนตัวหนึ่งจะ80 บาท
เอาไว้
อยู่ที่น้ำปานถามน้ำปานได้ ตัวหนึ่ง ค่ะหอยลายแกงเนื้อปลาหมึกตัวหนึ่งข้าว2 ถุง ลง
ต่อคิวด้านหลังนะคะ
มาลุงขึ้นแบวข้างบนเลยหอยลายแกงเนื้อปลาหมึกตัว นะ
จับไม่ถึง
หอยลายแกงเนื้อปลาหมึกตัวหนึ่งขอหอยลายพี่ฟ้า นะขอหอยลายแกงเนื้อปลาหมึกตัวหนึ่งให้ลุง นู่นลุงที่ นั่นนะ หอยลายแกงเนื้ออันนี้ปลาของยายพอพี่ฟ้าหอยลายแกงเนื้อปลาหมึกตัว
ของยาย 103 จ้ะ
ค่ะรอเดี๋ยวค่ะ ของยายมีอะไร
อะไรบ้างฟ้า
รอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาปลาผัดกุ้ยช่ายค่ะ
นี่ไง
ล่ะได้เลย ได้เลยค่ะ
ยายมีอะไรอีกไหม
ปลาขึ้นช่าย
แกงเนื้อหอยลายใครคะ
ตกลง น้าผู้ชายที่ไอ้นี่ ละข้าวสอง น้าผู้ชาย มหานาค น้าผู้ชายมหานาค ปลาสองพริกขิงสองนะคะ
ค่ะแล้วก็กุ้ง
กุ้งนะคะค่ะ ค่ะได้ค่ะได้
เท่าไหร่ครับ
120
สี่ตัวนะคะ
ได้เลย
ผัดไก่ค่ะ
ไก่ซอสค่ะไก่ซอส
น้ำแดง ใช่พี่กันนาปะเนี่ย
ผัดไก่ซอสใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่ข้างหน้าฟ้าตักเลย
ไม่มีหมูนะคะที่นี่นะฟ้าผัดพริกขิงให้
ฟ้าตักเลย
นี่คนนี้นะ
ได้ ได้
กะเพราไก่ค่ะ
อันนี้ของหนูนะคะ
อันนี้ของพี่
อันนี้
อันนี้ของพี่ นะกุ้
พี่ขิงกี่ที่
งกี่ตัว
สี่ค่ะถุงละ
ค่ะได้เลย
นั้นเหรอตัก
ค่ะ
ได้ได้ได้ดีสิ
หนูจะไว้ใส่บาตร
ได้ได้เลย
170 170กับ 50
ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวข้าวราดส่ง
ตกลง
ด้านหลังค่ะ
กุ้งของพี่ถุงละตัว
อันนั้นปูผัดเหรอคะ
นะ ค่ะปูค่ะ
ปูผัดสองค่ะ
อันนี้
ค่ะปูสอง
แล้วก็ปลาหมึกสอง
อะไรคะปลา
ค่ะตกลง ปูสองหมึกสองนะคะค่ะ
ตักไม่ได้มือยังไม่ว่างงานอยู่
เดี๋ยวข้าวราด
ว่างอยู่วัดให้ ยังไม่ได้
ข้าวราดข้าวที่ญาติราดอะไรนะคะ
ราดปลาผัดกุ้ยช่ายกับ
ค่ะ
กุ้งผัดพริกแกงค่ะ
ปลาขึ้นช่ายกับกุ้งพริกแกงได้ค่ะ
ตามนะคะ
ได้ค่ะได้ ปลาขึ้นช่ายกับกุ้งพริกแกง นะคะ อันนี้ ปลาขึ้นช่าย กับกุ้งผัดพริกแกง
ค่ะ
นะคะ
ของหนูกับปลาหมึกนะ
ค่ะปลาขึ้นช่าย
สองจาน
กับชุดนี้นะ
ฟ้าตักหอยนี่สองถุงเลยไปให้ข้างล่าง
หนูใช้25หนูต้องมาหาป้าก่อน25นะคะ
มาบอกเอาไว้นิดนะจะเอาอะไรมั่งนะเดี๋ยวจะได้ถ้ายังไงจะได้เอานั้นใส่ไว้ให้นะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
อันนี้อีกถ้วย
ปลากับอันนี้
สองถ้วยอีกถ้วยอะไรอันนี้กับ
แล้วก็ผัดปูค่ะ
อันนี้กับผัดปูนะอันเป็น70กับ80แล้วกันนะขออันนี้นะ
ค่ะ
ขออันนี้
ข้าว ห้าถุง
ข้าว5ถุง ใช่ค่ะใช่ อันนี้70กับ80เจ้านี้
70 80 150
อันนี้
อันนี้ปลากับปลาหมึก
ปลากับปลาหมึกตัวหนึ่ง
พี่
สองถ้วย
โทรศัพท์เครื่องคิดเลข
ปลาหมึก
อันนี้150
สองที่80 บาท อันนี้ 80นะคะ
150 กุ้งสี่ตัวตัวละ
ปลาปลาหมึกสองที่ตัว70อันนั้น
ได้
นะ
จ้าคิดด้านหลังจ้ะพี่ พี่มีอะไรคะสั่ง
ค่ะ
อันนี้ 200
อันนี้นะคะ ปลากับปลาหมึกสองที่
ไม่แน่ใจว่าย่าสั่งหรือยัง
ถามเลยป้า
ค่ะได้ค่ะได้
ย่าที่โทรมาสั่งสั่งหรือยัง
ทั้งหมดรวมได้
โทรมาสั่ง
นี่ไง 150
อ๋อกุ้ง
50
นี่มาแล้ว
50
เมื่อกี้ตัวไซส์ไอ้นี่เดี๋ยวปานนะปานใส่ไว้ให้มั่งยัง
เพิ่งมาพี่รอก่อน
มีกุ้งใส่ไว้ให้มั่งยัง
ยัง
ยังนะได้ ค่ะ
ป้าจานเท่าไหร่
อันนี้80แล้วกัน
83 24
นะ ต้มนะขอหอยลายถุงหนึ่ง หอยลายกับเปรี้ยวหวานไก่นะคะขอบคุณค่ะ พี่ไปบนได้นะหอยลายกับเปรี้ยวหวานไก่ ค่ะ
ค่ะ เอาไปทั้งหมดนะ
เพิ่มข้าว
ครบนะหอยลายกับไก่ไอ้นี่หอยลาย
เอาข้าวอะไรพี่
ผัดปลากับปลาหมึก
กับไก่ 100
ผัดปลากับปลาหมึกปลานี่นะ
อันเนี้ย
ได้ อันนี้นะ
อันนี้ตัก
อันนี้
ไม่มี
อันไหน ปู
ปูสอง
ปูยังปูยังปูยัง ปูยังปูยัง
ไก่พอแล้วค่ะ
อันนี้เพิ่มเนื้อปลาไปนะ
โ
80เป็น90 บาทนะจะได้ไอ้นั่นหน่อยนะ
140ไม่ได้ 200
เพราะว่าน้อยไปสองชิ้นนะ
ค่ะปาน
รับได้นะ
แล้วก็ผัด
อันนี้90แล้วก็ผัดปูเป็นกับข้าวหนึ่งที่
ผัดปูสอง
นะ
พี่กุ้งกี่ตัวจ๊ะ
ใช่ อันนี้
กุ้งเพิ่งมาจ้ะกุ้งกี่ตัวจ๊ะ
กุ้งเพิ่งมาเอ่ยน้ำปานใส่กุ้งให้ที่ในกล่องหรือยัง
ยังเลยยังไม่รู้
ยังเนี่ยมาละตัวใหญ่เนี่ยมา เดี๋ยวมาแล้วพี่ตัวใหญ่กุ้งที่ละ3ตัว
พี่รอแป๊บนึงยายปานไม่ทัน
5 ที่ 5ที่5ที่ไม่กุ้งเมื่อเช้าตัวไซส์เล็กพี่เขาเอาไซส์ใหญ่ นั่นไหม
เมื่อเช้ามันมีไซส์เล็กมา
เมื่อเช้าไซส์เล็ก นะ นั่นไป
ชุดนี้ของใครคะ
อันนี้ของพี่เขา2ถุงของพี่เจ้านี้กับข้าว นะ
ของหนูเป็นปลาผัดปลาหมึกสองแล้วก็ปลาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หอยลาย
ปลาหมึกตัว2ตัว
นี่ไม่ปลาหมึก
อ๋อปูอันนั้นปูนะคะ
อันนี้มีอะไรอันนี้
ไม่เป็นไรข้าวกาหอยลาย 1 ผัดปู
ผัดปูสองอันนี้ก็เมื่อกี้เขาบอกไหมเท่าไหร่ผัดปลาหนึ่งแล้วก็หอยลายหนึ่ง
2 ตกลง ค่ะ ได้
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันไหน อันนี้90ขอบอกเขาแล้ว
50กับ 50 140
ปู2 หอยลาย 1
แล้วก็เอาไก่นับให้ดีๆนะ
ค่ะไก่ซอสนะคะค่ะ พี่ฟ้า เอากล่องแม่มีมาให้ยัง
ไม่มีพี่เขาใส่
เหรอ อ้าวใส่ถุงเหรอ แม่บอกจะมีกล่องมาให้
ห้าตัวค่ะ สามตัวห้าถุง
แล้วก็หอยลายขอหอยลายถุงหนึ่งไก่ซอสถุงหนึ่ง หอยลายถุงไก่ซอสถุง ไม่
อ๋อผัดปูกับปลาหมึก
โทรให้แม่ถามแม่สิแม่ก็ซื้อกล่องมาให้พี่เขาโดยเฉพาะ
อันนี้ผัดปูสองถุงใครคะ
ถามแม่อันนี้ นะ
เนี่ย
ไปถามยายเอ้ยถามพี่ถามพี่ลำละบอกว่าเอากล่องมายังจะมาใส่กุ้งให้เขา
ผัดปู สองถุงแล้วมีไก่เหลือ
ได้ได้
นะไปก่อน
อันนี้เจ้านี้มีผัดไอมีผัดปูกับไอ
เอาอะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะคะ
พี่เต็มเล่นผัดปลากระพงใช่ไหม
อันนี้ ผัดปลากระพง
ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ เอากล่องนั่น ปูกับผัดปลากระพงนะ อันนี้ ปูปลาหมึกนะคะ ปูปลาหมึก
กรุณายืนข้างล่างนะคะ
อันนี้ถึงขอ90 บาทอันนี้นะคะไปข้างหน้าเลยนะ